นะ อ่า ชื่ออะไรครับ
เสียหาย
อ่าน้องเซฮาย วันนี้ทายคำนะ ทายคำสัตว์นะ มีหนึ่งเหมียว ที่ร้องเหมียวเหมียวอ่ะ คืออะไร
แมว
ถูกต้อง บวก เอา แป๊บนึงแป๊บนึงมันเกิดข้อผิดพลาดอ่ะ อะไรที่เป็น
กอริลลา
ถูกต้อง กูใบ้ให้มึงนั้นอะ อะไรที่ห้องห้อง
หมา
ถูกต้อง อะไรที่มีเสียงหมอก
หมอก
ฮะ เอาดีๆ มอแบบเนี้ยอะไร
อืม
อ่ะลบไปเลย ตอบไม่ทัน อะไรที่มีเสียงจิ๊ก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 
นก
ถูกต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเอาเสียงใกล้ๆ เองต้องอยู่ตรงนี้ อะไรที่มีเสียง แป๋นแป๋น แป๋นแป๋นน่ะ งวงยาวๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ช้าง
เออ อะไรที่เหมือนกับวัว แต่มีเขาใหญ่อ่ะ เป็นตัวสีดำอ่ะ
ควาย
โอเค ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่คน ที่คนมันด่าชื่อว่า ไม่บอกเพราะมันเป็นคำหยาบ
พี่จะบอกว่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เฉลยคำให้
แมวเกือบลื่น
หก เองอ่ะได้หกคะแนน เดี๋ยวขอดูโฉมหน้าจริงๆหน่อย
ฟังหน่อย
หันหน้ามา หันหน้ามา อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะ